บริษัทในเครือฮงล้งแอนด์ซันกรุ๊ปมอบผ้าห่มให้กับอำเภอแม่สอดเพื่อมอบให้ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวต่อไปค่ะ
ที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานที่ว่าการอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด นายสุชาติจึงกิจรุ่งโรจน์และนางหมุยเซียม จึงกิจรุ่งโรจน์ประธานกรรมการบริษัทในเครือฮงล้งแอนด์ซันกรุ๊ปพร้อมพันตำรวจโทนายแพทย์ณัฐวัฒน์จึงกิจรุ่งโรจน์ประธานบริหารโรงแรมเดอะทิกและครอบครัว เดินทางมามอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน สองร้อย ผืนให้กับอำเภอแม่สอด โดยมีนายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุลในอำเภอแม่สอดพร้อมด้วยเกษตรอำเภอแม่สอด เจ้าหน้าที่อสอำเภอแม่สอดและคณะเจ้าหน้าที่อำเภอแม่สอด เข้ารับมอบผ้าห่มในครั้งนี้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากอากาศที่หนาวเย็นให้แก่ประชาชนบ้านห้วยระพิริง ด้วยทางบริษัทในเครือฮงล้งแอนด์ซันกรุ๊ปนำโดยนายสุชาติจึงกิจรุ่งโรจน์ประธานกรรมการบริษัทในเครือฮงล้ง แอนด์ซันกรุ๊ปได้มีความห่วงใยพร้อม ที่จะแบ่งปัน แก่ผู้ที่ประสบภัยหนาวในถิ่นทุรกันดารจึงมีการมอบผ้าห่มกันหนาวแก่ทางที่ว่าการอำเภอแม่สอดเพื่อเป็นตัวแทนนำไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบภัยหนาวต่อไป